ใช่ไหมครับข้างหน้านี้ก็ใช่ด้วยเนาะโอ้โหมากันตั้งแต่กี่โมงครับ
คนเยอะมากเนี่ย คนล้นหลาม มาแต่เมื่อวานพ่อมาตั้งแต่เมื่อวานมา
หกโมงเลยโอ้ สุดยอดเลยนี่คือแฟนคลับตัวจริง
พ่อนอนที่ไหนมา พี่
รอแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้เดี๋ยวมาพบกับกิจกรรม
เมื่อวานเขาเสร็จงานเมื่อคืนนี้เขาตรงมานี่เลย
เจอเลยแต่อยู่ติดเลย
ติดขอบเวทีเลยนะ
ขอบเวทีเลยนะคะ
ตอนนี้ลูกมาถึงแล้วนะจ๊ะแม่ขาให้ลูกได้เตรียมพร้อมซ้อมซ้อมลูกคอเขย่าลูกคอกันก่อนเดี๋ยวจะมาร้องเพลงโชว์เสียงหวานๆนะครับให้ทุกท่านได้รับฟังกันอย่างเต็มอิ่มจุใจช่วงนี้นะฮะขอเชิญทุกท่านได้พบกับกิจกรรมดีๆนะครับจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
คนเยอะมากค่ะคนเยอะมาก สวัสดีนะคะสวัสดีทุก
ที่ไหนมีเลขแปดที่นั่นมีแต่เฮงสลากออมทรัพย์ธกสชุดหยกจักรพรรดิเลขสลากมงคลเริ่มต้นแปดทุกหน่วยสลากที่ให้ทั้งเงินออมและได้ลุ้นรางวัลใหญ่ฝากหนึ่งหมื่นบาทให้ลุ้นสิบล้านบาทและรางวัลพิเศษมูลค่ารวมสี่สิบล้านบาทตลอดอายุรับฝากสองปีพร้อมดอกเบี้ยสองร้อยแปดสิบบาทต่อหน่วยเปิดรับฝากผ่าน บี เอ เอ ซี Mobile ยี่สิบมกราคมหรือธกสทุกสาขาสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดฝากแล้วเฮงตลอดปีสอบถามโทรศูนย์สอง
ไปซื้อฉลากธกส ไปฝากธกสก็ได้
ห้า ห้า ห้าศูนย์ห้าห้าห้าเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
เออเปลี่ยนธนาคาร แล้วก็ไปเปิดบัญชีธกสแล้วเราก็ไปฝาก ซื้อสลากออมสินธกส
你好，大家好，สวัสดีค่ะ
大家好
新年快乐，我是美玲，很高兴今天认识大家。สวัสดีชาวนครสวรรค์ค่ะ สวัสดีปีใหม่จีนด้วยนะคะ Good evening, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's my pleasure and honor to be here today to celebrate Chinese New Year with everyone. My name is Min Rakira and I will be your host for this wonderful event. Right here together to celebrate Chinese New Year at นครสวรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้บริหารรวมถึงกราบสวัสดีนะคะ และพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปิดตัวสลากออมทรัพย์ธกสชุดหยกจักรพรรดิค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ
เพลงสุดท้ายเลย
ที่เรามีโอกาสได้มาโคจร
แล้วเขาเพลงสุดท้ายเลย
เฉลิมฉลองกับเทศกาลปีใหม่จีนหรือว่าตรุษจีนครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ
เขาแจ้งเราแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนจากธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ อยู่กับพี่น้องทุกคนที่นี่เพื่อมาบอกข่าวดีค่ะ
เปิดให้เพลงสุดท้ายอ่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันสำคัญอีกหนึ่งวัน เราจะขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ ร่วมเป็นสักขีพยานนะคะ กับการเปิดตัวสลากออมทรัพย์ธกส
หนีเห่าหนีเห่า
ชุดหยกจักรพรรดิเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะในการออมให้ผลตอบแทน
หนีเห่า อย่าดีนะเดี๋ยวเห่า เอ้ลูกหนูไม่ลงมาจิวะเนี่ย
และโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตใช้เวทีแห่งนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารของเราด้านบนเวที
โอ้ได้ได้ได้แต่ว่าติดหนี้เขาไว้ก่อนนะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะท่านผู้อำนวยการฝ่ายเงินฝากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรคุณกฎประพัฒน์บุญเทียมทัศน์ค่ะ
คนเยอะมากเลยจ้า ล้นล้นเลยค่ะ ใช่
นี่ไงมาแล้วจักรพรรดิมาอีกคนแล้ว อันนี้จักรพรรดิกว่าแล้ว
ผู้หญิงอะ
อันนั้นเป็นสนมปะ
<laughs> สนุก มี
ลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรคุณอนันต์แดงหมีค่ะ
ปีหน้าใส่ชุดนี้นะ แล้วเขาจ้างลูกเรานะเขาจะเอามาไหมเนี่ยปีหน้า
เรียนเชิญค่ะ
<laughs> แม่บอกปีหน้าใส่ชุดนี้นะ
วันนี้ท่านผู้บริหารของเรานะคะ
มาเป็น
จะอยู่ด้านบนเวทีเพื่อกล่าวคำอวยพรและแสดงความรู้สึกถึงหยกจักรพรรดิที่เปี่ยมไปด้วยความหมายแห่งความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคลค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะในลำดับนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารของเราค่ะเรียนเชิญค่ะ
ซูสีไทยเฮาเลย
ค่ะก็ เรียนท่านผู้มีเกียรตินะคะแล้วก็ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆท่านนะคะดิฉันก็เป็นตัวแทนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะก็รู้สึกยินดีค่ะแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะก็ในทุกๆปีค่ะในเทศกาลตรุษจีนทางธกสเองก็จะมีออกผลิตภัณฑ์
แก้วมันก็มาเหรอนะแก้ว เก่งมาก
เงินฝากนะคะที่เกี่ยวข้องกับ
สวัสดีนะคะไม่หนาวจ้าอากาศดีอยู่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวนะคะ
เทศกาลตรุษจีนนะคะในปีนี้ธนาคารเองค่ะเราก็มีเงินฝากประเภทมีรางวัลนะคะซึ่งเราใช้ชื่อชุดว่าสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดหยกจักรพรรดิค่ะซึ่งทุกท่านต้องมีนะคะชุดนี้นะคะและในนามธกสเองก็ขออนุญาตอวยพรนะคะให้กับทุกท่านที่ถือสลาก ทวีสินชุดหยกจักรพรรดิ
ขอดูแม่อังหน่อยดูทำไมอ่ะ
หยกจักรพรรดินะคะอยู่ในมือณวันนี้หรือในโอกาสต่อไปนะคะมีโอกาสที่จะถูกรางวัลนะคะ
ดูทำไมเขาเห็นรูปลงเฟซไปเยอะแยะแล้ว
เป็นเศรษฐี
ไม่ต้องดูหรอก
กันทุกท่านนะคะขอให้เฮงๆรวยๆรับทรัพย์จากสลากออมทรัพย์
เฮงเฮงรวยรวย
ทวีสลากออมทรัพย์ธกส ชุดหยกจักรพรรดิค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกท่านครับ ผม นายนันแตงหมีนะครับในนามตัวแทนของธกสภาคเหนือตอนล่างรวมถึงนครสวรรค์แห่งนี้นะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้นำโชคมาสู่พวกท่านธกสจังหวัดนครสวรรค์มีสาขามากกว่าสิบแปดสาขานะครับ ท่านที่ต้องการไปฝากสามารถฝากผ่านโมบายก็ได้หรือที่สาขาที่เรามีให้บริการทุกอำเภอนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีแม่นันทนันด้วยนะคะ สวัสดีแม่สมจิตนะคะแม่มีนานะคะไม่ได้เอ่ยชื่อใครขออภัยด้วยนะคะ
วันนี้ถือโอกาสนำโชคนำชัยนำความร่ำรวย
สวัสดีแม่ยุพินด้วยนะคะยายตุ้ยนะคะ
นำความเฮงเฮงเฮงมาสู่พวกท่านขอให้พี่น้องชาวนครสวรรค์และนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมีความสุขในวันปีใหม่ ซินเจียยุ่ยซินนี่หัวใช้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณกฎประ และคุณอนันต์นะคะที่ให้เกียรติกล่าวอวยพรอันทรงคุณค่านะคะ
หน้ามาที่อาคาร
แล้วก็รวมถึงได้นำความหมายของหยกจักรพรรดิมาบอกเล่าให้กับพวกเราฟังในวันนี้ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุก
มาเรียกโอ
ดูนะปลา
ท่านคะ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญของเราในวันนี้ค่ะ
ดูคนดูนะปลาไหมอ่าดู
เรียนเชิญทุกท่านเป็นสักขีพยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้ดู
ร่วมเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะลำดับนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมค่ะ
แม่อยู่นี่ พ่ออยู่นี่
เรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่าง
ดูคนนะ คนเยอะมาก
คุณสุภัตราผู้พันธ์ค่ะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดนครสวรรค์ คุณพรพิชัยกุลกำธร ขอเรียนเชิญผู้จัดการสาขานครสวรรค์
พ่อพ่อพ่อ
คุณสมศักดิ์